สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาให้ดูวิถีชีวิต 1 วันในการหาอาหารของเรานะคะ ซึ่งอาหารของเราในวันนี้นะคะ ก็คือปลาอีกแล้วนะคะ ซึ่งปลาเนี้ยไม่ได้ทำได้แค่เมนูต้มทอดนะ แต่ว่ามันทำได้หลายเมนูมากๆเลยนะคะ เนี่ยเราเลี้ยงปลาได้กินทุกวันแล้วก็ไม่เบื่อ เพราะว่ามันไม่ได้ทำได้แค่เมนูเดียวนะคะ มันทำได้หลายเมนูเลยเนาะอย่างปลาที่เราเลี้ยงนะคะ ก็คือปลาหมอสามารถเอาไปตากแดดทำเนื้อแดดเดียวไปทอดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเทปลา เอ้ย เดี๋ยวเราจะเทน้ำให้ดูนะคะ เพื่อดูว่าตัวมันใหญ่ไหมนะคะ ตัวประมาณนี้ถือว่ากำลังพอดีนะคะ สามารถเอาไปทอด เอาไปตากแดดทำเนื้อแดดเดียวอย่างที่เราว่าเมื่อกี้นะ ก็ถือว่าแจ่มเลยนะคะทุกคน หรือว่าเอาไปปิ้งเนี่ยก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ อ้าว แล้วเอาไปทำเมนูนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่เราพูดไปนะ เราแค่แนะนำเฉยๆ เผื่อใครที่นึกเมนูไม่ออกนะคะ ส่วนมากหลายคนก็จะชอบซื้ออาหารสำเร็จรูปมากิน เพราะคิดว่ามันไม่ต้องลงทุนเยอะ แต่สำหรับเราคิดว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเราลงทุนครั้งเดียว แต่เราได้ผลผลิตมาเยอะขนาดแค่ลงทุนซื้อปลาครั้งเดียว เอามาขายก็ได้ เอามากินก็ได้ กินได้ไปตลอดปีเลย แบบนี้คุ้มกว่าไหมล่ะคะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และคลิปหน้าเราจะมาทำอะไร ถ้าอยากรู้ก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กดแชร์ด้วยนะ